ไม่เคยบอกว่าจะไปทำบ่อนการพนันพอประชาชนเลือกเขาแล้ว เขาก็เลยบอกว่าเขาได้อำนาจรัฐแล้ว เขาจะทำอะไรก็ได้
คือขณะนี้เรากำลังพูดเรื่องเด็กเกเรสองคน ที่มันเถียงกันว่าเราจะหนีโรงเรียนดีไหมเรากำลังเถียงกันเรื่องของความผิดว่าถูกต้องหรือไม่เนี่ยมันมันมันคนละเรื่องกันนะว่าคุณจะได้อำนาจมาอย่างไร อำนาจภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญก็คืออำนาจของธรรมะถ้าระบบใดๆก็แล้วแต่ในโลกนี้ถ้าขาดธรรมะธิปไตยระบบนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นระบบเพื่อการสร้างสรรค์โลกนี้ให้เกิดความสุขและความสุขดังนั้นในระบบที่เลือกบุคคลตัวแทนขึ้นมาเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราต้องการก็คืออะไรก็คือต้องการคนดี ต้องการคนที่มีศีลธรรมมาเป็นผู้ปกครองคนผู้นำคนผู้แทนคนได้สภาคือที่ประชุมของคนดีมีศีลธรรมถ้าเราเอาคนที่มีศีลธรรมมาพูดมันก็ไม่ต้องมาถามหรอกไม่ต้องมาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ควรพูดหรือไม่ควรพูด มันไม่ต้องมาอ้างอิงเลยว่าเราทำได้หรือไม่ได้สิ่งใดที่มันทำให้เกิดความเสื่อมพิบัติฉิบหายต่อประเทศชาติบ้านเมืองสังคมเนี่ยมันไม่ควรทำมันไม่ควรมาเพราะอะไรมันมันรู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้ มันมีผลประโยชน์ในเชิงลับมันเป็นเรื่องของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่จะได้ประโยชน์มันเป็นเรื่องของธุรกิจที่มันจะเกิดขึ้นที่นำไปสู่ความหายนะของสังคมหมู่ชนและมันไม่ได้ให้ประโยชน์ที่แท้จริงความสุขแท้จริงกับกับประเทศชาติ